อุบายดับความโกรธ บทธรรมโดย วัชรโสภณ ภิกขุ มีหลายคนถามว่า เวลาเกิดความโกรธขึ้นมา ทำอย่างไรจึงจะหยุดความโกรธได้ คำตอบสำเร็จรูปในเรื่องนี้ คงไม่สามารถหาได้จากที่ไหนๆ วิธีการหยุดความโกรธที่ดีที่สุด จึงไม่ใช่การหยุดความโกรธ ขณะไฟโทสะกำลังเดือดพล่าน แต่เป็นการเตรียมปัญญา อันอุปมาด้วยการเตรียมน้ำสำหรับดับไฟต่างหาก เพราะถ้าเรามีปัญญาสะสมไว้แล้ว เมื่อต้องเผชิญกับความโกรธ และมีสติระลึกขึ้นมาได้ ปัญญาที่เรามีสะสมไว้แล้ว จะถูกสติลำเลียงนำมาใช้รับมือกับความโกรธอย่างทันท่วงที แม้ไม่ถึงขั้นดับได้ในเสี้ยววินาที แต่อย่างน้อยที่สุด ก็ช่วยจำกัดขอบเขต มิให้ความโกรธลุกลามออกมาภายนอก อันจะนำมาสู่ปัญหา ที่จะต้องตามล้างตามเช็ดอีกยาวนาน ทำให้เสียทั้งมิตรภาพ ทรัพย์สินเงินทอง และเวลาอีกมากมายด้วย ฉะนั้นการเตรียมปัญญาไว้แต่เนิ่นๆ เพื่อเตรียมรับมือกับความโกรธ ที่จะต้องเผชิญในสักวันหนึ่ง เหมือนบุคคลเตรียมน้ำไว้แต่เนิ่นๆ เพื่อเตรียมรับมือกับภัยแล้งที่จะมาถึง จึงเป็นคติของผู้ฉลาดทั้งหลาย ซึ่งการเตรียมปัญญาที่กล่าวมานี้ คงไม่มีวิธีการใดดีไปกว่า การอัญเชิญพุทธธรรม มาให้เราได้ศึกษา เพื่อตราไว้ในดวงใจที่รักดี สมัยหนึ่ง พระผู้มีพระภาค ประทับอยู่ในพระวิหารเวฬุวัน เขตพระนครราชคฤห์ อักโกสกะภารทวาชพราหมณ์ได้ทราบว่า พราหมณ์พี่ชายออกบวชเป็นบรรพชิต ในสำนักของพระพุทธเจ้าแล้ว รู้สึกเดือดดาลใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะการเปลี่ยนศาสนา มีความหมายเท่ากับเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิต และมีผลกระทบมาถึงครอบครัวด้วย เขาได้เข้าไปหาพระพุทธเจ้าถึงที่ประทับ แล้วด่าบริภาษด้วยวาจาอันหยาบคาย เผ็ดร้อน รุนแรง เท่าที่จะนึกสรรหามาได้ ด่าชนิดไม่สนหน้าอินทร์หน้าพรหม คนเราเมื่อขาดสติเพราะถูกความโกรธครอบงำ ก็จะเป็นอย่างนี้กันทั้งนั้น บางคนอาจหนักถึงขั้นเต้นแร้งเต้นกา กระทืบเท้าด้วย ไม่ปล่อยของออกมาแบบนี้ พานอกจะแตกตายเสียให้ได้ พระพุทธเจ้าทรงนิ่งไม่โต้ตอบ เมื่ออักโกสกะพราหมณ์ด่าจนหนำใจ อารมณ์เริ่มสงบลงบ้างแล้ว พระพุทธเจ้าได้ตรัสกับเขาว่า ดูก่อนพราหมณ์ ในชีวิตของท่าน เคยมีเพื่อนฝูงและหมู่ญาติ มาเยี่ยมท่านที่บ้านบ้างไหม พราหมณ์ตอบว่า ก็มีมาบ้างเป็นครั้งคราว ทำไมหรือ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านได้จัดอาหาร หรือน้ำดื่มต้อนรับแขกเหล่านั้นบ้างหรือไม่ พราหมณ์ตอบว่า ก็แล้วแต่สถานการณ์ บางครั้งก็จัด บางครั้งก็ไม่ได้จัด พระพุทธเจ้าตรัสถามต่ออีกว่า ในคราวที่ท่านจัดของต้อนรับ ถ้ามิตรหรือญาติผู้เป็นแขกเหล่านั้นไม่รับ ของต้อนรับเหล่านั้นจะตกเป็นของใคร พราหมณ์ตอบทันควัน ก็เป็นของข้าสิ จะเป็นของใคร ถามอะไรโง่ๆแบบนั้น พระพุทธเจ้าตรัสต่อด้วยเสียงนุ่มนวลว่า พราหมณ์เอ๋ย ข้อนี้ก็อย่างเดียวกัน ท่านด่าเราผู้ไม่ด่าอยู่ ท่านโกรธเราผู้ไม่โกรธอยู่ ท่านหมายมั่นเราผู้ไม่หมายมั่นอยู่ เราไม่รับคำด่าของท่าน คำด่าทั้งหมดนั้น ก็ย่อมเป็นของท่านผู้เดียว พราหมณ์เอ๋ย ผู้ใดด่าตอบบุคคลผู้ด่าอยู่ โกรธตอบบุคคลผู้โกรธอยู่ หมายมั่นตอบบุคคลผู้หมายมั่นอยู่ ผู้นี้เรากล่าวว่า ย่อมบริโภคด้วยกัน ย่อมกระทำตอบกัน เรานั้นไม่บริโภคร่วม ไม่กระทำตอบด้วยท่านเป็นอันขาด พราหมณ์ถามต่ออีกว่า พระราชาและมหาชนกล่าวกันอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมเป็นพระอรหันต์ ก็เมื่อเป็นเช่นนั้น ไฉนพระโคดมผู้เจริญ จึงยังโกรธอยู่เล่า พระพุทธเจ้าตรัสว่า บุคคลที่ฝึกฝนตนดีแล้ว หลุดพ้นแล้ว เพราะรู้ชอบ สงบคงที่อยู่ ความโกรธจักมีมาแต่ไหน ผู้ใดโกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้ว ผู้นั้นย่อมแย่กว่าบุคคลนั้นอีก เพราะการโกรธตอบนั้น บุคคลไม่โกรธตอบบุคคลผู้โกรธแล้ว ชื่อว่าย่อมชนะสงคราม อันบุคคลชนะได้โดยยาก ผู้ใดรู้ว่าผู้อื่นโกรธแล้ว เป็นผู้มีสติสงบเสียได้ ผู้นั้นชื่อว่าย่อมประพฤติประโยชน์แก่ทั้งสองฝ่าย คือแก่ตนและแก่บุคคลอื่น เมื่อผู้นั้นรักษาประโยชน์อยู่ทั้งสองฝ่าย คือของตนและของบุคคลอื่น ชนทั้งหลายผู้ไม่ฉลาดในธรรม ย่อมสำคัญบุคคลนั้นว่า เป็นคนเขลา เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้แล้ว พราหมณ์ได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า ข้าแต่พระโคดมผู้เจริญ ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก ภาษิตของพระองค์แจ่มแจ้งนัก พระโคดมผู้เจริญทรงประกาศพระธรรม โดยปริยายเป็นอันมาก เปรียบเหมือนบุคคลหงายของที่คว่ำ เปิดของที่ปิด บอกทางแก่คนหลงทาง หรือส่องประทีปในที่มืด ด้วยคิดว่าคนมีจักษุ ย่อมเห็นรูปได้ฉะนั้น ตัวข้าพระองค์นี้ ขอถึงพระโคดมผู้เจริญ กับทั้งพระธรรม และพระภิกษุสงฆ์ว่าเป็นสรณะ ขอข้าพระองค์พึงได้บรรพชา พึงได้อุปสมบท ในสำนักของพระโคดมผู้เจริญด้วยเถิด หลังจากอักโกสกะภารทวาชพราหมณ์ บรรพชาอุปสมบทแล้วไม่นาน ได้หลีกไปบำเพ็ญอยู่ผู้เดียว มีสติไม่ประมาท มีความเพียร มีตนส่งไปอยู่ ไม่นานเท่าไรนัก ก็กระทำให้แจ้ง ซึ่งคุณวิเศษอันยอดเยี่ยม เป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ท่านพระอักโกสกะภารทวาชะ ได้เป็นพระอรหันต์รูปหนึ่ง ในบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ด้วยประการฉะนี้ สนใจศึกษาธรรมะ เพื่อความสุขในปัจจุบัน และพ้นทุกข์โดยชอบในอนาคต อย่าลืมกดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากเรา